ถ้าคุณไล่แม่สามีออกจากบ้าน แล้วสิบปีต่อมา คุณกลับพบสมบัติมหาศาลที่เธอทิ้งไว้ แต่สมบัตินั้นอาจไม่ใช่พรหากมันคือคำสาปที่หลอนจนแทบเสียสติ คุณจะเลือกความร่ำรวย หรือการไถ่บาปที่อาจแลกด้วยทั้งชีวิต เสียงลมพัดแรงกระทบหน้าต่างไม้เก่า บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือนราวกับกำลังจะหายใจตามความลับในความมืด ลูกสะใภ้ยืนอยู่กลางห้องเก็บของ ฝุ่นฟุ้งขึ้นทุกครั้งที่เธอก้าวเดิน กลิ่นอับชื้นปะปนกับกลิ่นไม้ผุทำให้เธอรู้สึกหายใจติดขัด เธอกวาดสายตามองไปรอบๆ สายตาสะดุดกับหีบเหล็กเก่าใบหนึ่ง สนิมเกาะจนแทบจะหลอมรวมกับพื้นไม้ มือของเธอสั่นเมื่อเอื้อมไปจับ เสียงบานพับดังเอียดอาด ความเย็นแผ่ออกมาจากช่องว่างเล็กๆราวกับมีลมหายใจจากในหีบ เธอกดฝาหีบลงแรง แสงสะท้อนสีทองวาบขึ้นมาแทบทำให้ตาเธอพร่า เหรียญทองแท่งทองและเครื่องประดับเก่าแก่วางซ้อนทับกันแน่น หัวใจเธอเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะทะลุออกจากอก ภาพความทรงจำเมื่อสิบปีก่อนแล่นเข้ามาในหัว วันที่เธอตะโกนไล่แม่สามีออกจากบ้าน เสียงร้องไห้สั่นเครือของหญิงชราดังก้องในหูอีกครั้ง เธอทรุดนั่งลงข้างหีบ สัมผัสโลหะเย็นเฉียบจนผิวหนังแทบชา ในเงาสะท้อนของทองเธอเห็นภาพใบหน้าของแม่สามี สายตาของคุณยายเหมือนกำลังมองตรงมาที่เธอ นิ่งรวดร้าวและเต็มไปด้วยคำถาม บรรยากาศรอบตัวหนักอึ้ง ความเงียบหนาทึบกดทับเหมือนอากาศไม่มีทางไหลผ่าน เธอขยับหายใจลำบากราวกับทั้งบ้านกำลังจ้องจับผิด เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากมุมมืดของห้อง เธอหันขวับไป แต่ไม่เห็นใคร เสียงนั้นกลับใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เธอกัดฟันแน่นมือยังจับขอบหีบไว้ไม่ยอมปล่อย ดวงตาเธอเบิกกว้างร่างกายแข็งค้าง แล้วเธอก็ได้ยินเสียงแผ่วเบา เสียงเรียกชื่อเธอออกมาอย่างชัดเจน เสียงเดียวกับเมื่อสิบปีก่อน หัวใจเธอแทบหยุดเต้น เสียงนั้นแผ่วแต่ชัดเจน เสียงที่เธอจำได้ดี เสียงของแม่สามี เธอหันซ้ายหันขวา แสงไฟในห้องสลัวไหวเหมือนเปลวเทียนกำลังจะดับ เงาดำพาดผ่านผนัง เคลื่อนไหวช้าๆราวกับมีชีวิต กลิ่นน้ำอบไทยลอยมาแตะจมูก กลิ่นเดียวกับที่แม่สามีชอบใช้ กลิ่นหอมหวานปนขม ทำให้เธอรู้สึกเวียนหัว เธอพยายามกลืนน้ำลาย เสียงเรียกนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้หู ใกล้จนรู้สึกได้ถึงลมหายใจอุ่นๆที่ข้างแก้ม เธอกรีดร้อง แต่เสียงเหมือนถูกกลืนหายไปในความมืด ไม่มีใครได้ยิน มีเพียงเสียงสะท้อนกลับมาเหมือนบ้านทั้งหลังหัวเราะเยาะ มือเธอสั่นจนหีบเปิดกว้างขึ้น กองทองส่องแสงวาบ ในกองทองนั้นเธอเห็นกล่องเล็กสีดำวางอยู่ใต้สุด กล่องไม้แกะสลักลายละเอียด เหมือนถูกซ่อนให้ค้นพบ เธอหยิบมันขึ้นมา กล่องหนักกว่าที่คิด สัมผัสไม้เย็นแข็งจนปลายนิ้วชา เธอค่อยๆเปิดออก ข้างในมีกระดาษพับเก่าๆ หมึกสีซีดแต่ยังอ่านได้ชัด เป็นลายมือของแม่สามี ลูกสะใภ้ที่รัก วันหนึ่งเจ้าจะเปิดหีบนี้ วันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจว่า สิ่งที่ฉันมอบให้ไม่ใช่เพียงสมบัติ แต่คือคำเตือน ตัวหนังสือบรรทัดถัดไปเลอะเป็นคราบน้ำตา แต่ยังพออ่านออก สมบัตินี้มีคำสาป ผู้ที่ครอบครองโดยไม่ชำระใจตนเอง จะไม่พบความสุขชั่วชีวิต ลูกสะใภ้ตัวสั่น เหงื่อไหลซึมเต็มหน้าผากแม้อากาศหนาวเย็น เธอเงยหน้ามองรอบห้อง เงามืดบนผนังเคลื่อนไหวอีกครั้ง ชัดเจนกว่าเดิม คราวนี้เป็นรูปร่างของผู้หญิงชรา ยืนอยู่ตรงมุมห้อง เธอเห็นแววตาเศร้าแฝงความโกรธ สายตาที่เธอจำได้ไม่เคยลืม เธอถอยหลังชนกับหีบ เสียงเหรียญทองกระทบกันก้องสะท้อน ร่างหญิงชราก้าวออกมาช้าๆ เสียงไม้พื้นลั่นดังทุกครั้งที่ก้าวเดิน ลูกสะใภ้ยกมือปิดปาก น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นดังจนหูอื้อ แม่สามีมาหยุดตรงหน้า ใบหน้าเหี่ยวย่นปรากฏชัดในเงาไฟ ริมฝีปากขยับช้าๆ เอ่ยประโยคที่ทำให้เธอแทบขาดใจ เจ้าขับไล่ฉัน แล้วเจ้าจะรับสิ่งนี้ไว้ได้อย่างไร ลูกสะใภ้ตัวแข็งทื่อ เสียงนั้นเหมือนตอกย้ำบาดแผลเก่า คำพูดที่เธอเคยตะโกนขับไล่ สะท้อนกลับมาจนเหมือนก้องอยู่ในหัว เธอสั่นสะท้านจนลมหายใจติดขัด เงาของแม่สามีทอดยาวบนพื้น เหมือนกำลังจะกลืนกินร่างของเธอทั้งตัว ดวงตาคู่นั้นมืดลึก แต่แฝงประกายเศร้าที่แทงทะลุใจ ลูกสะใภ้ยกมือไหว้ทั้งน้ำตา เสียงของเธอสั่นพร่า ฉันผิดเอง ฉันขอโทษ ทันทีที่คำพูดหลุดออกมา แสงไฟในห้องกระพริบแรง ลมแรงพัดเข้ามาจากหน้าต่าง ฝุ่นและเศษใบไม้ปลิวว่อน หีบทองที่เปิดอยู่ส่องแสงเจิดจ้า ราวกับจะกลืนแสงทั้งหมดของบ้าน เหรียญทองกระทบกันดังแหลม เหมือนเสียงหัวเราะเสียดแทง แม่สามีไม่ตอบ แต่เงาร่างนั้นขยับใกล้เข้ามา กลิ่นน้ำอบไทยแรงขึ้นจนแสบจมูก ทำให้เธอหายใจไม่ออก เธอล้มลงคุกเข่าตรงหน้าหีบ มือกดแน่นกับพื้นไม้ที่เย็นชื้น เสียงกระซิบดังขึ้นใกล้หูอีกครั้ง ความโลภของเจ้าจะกลายเป็นพันธนาการ ลูกสะใภ้สะดุ้ง ดวงตาเธอเบิกกว้าง ในกองทองปรากฏภาพสะท้อน ไม่ใช่หน้าเธอ แต่เป็นหน้าแม่สามี ใบหน้ายิ้มเย็นชาเหมือนกำลังรอเวลา เธอพยายามปิดหีบ แต่ฝากลับหนักราวกับก้อนหินนับพัน แรงทั้งหมดในตัวไม่อาจขยับได้แม้แต่น้อย เสียงฝีเท้าดังทั่วบ้าน ไม่ใช่เพียงคู่เดียว เหมือนมีหลายคนเดินวงเวียนรอบห้อง เสียงกระซิบหลายเสียงซ้อนทับ ดังชัดเจนจนเธอแทบเสียสติ สมบัติไม่ใช่ของเจ้า เจ้าจะไม่มีวันหลุดพ้น คำสาปจะตามเจ้าไปทุกลมหายใจ ลูกสะใภ้กรีดร้องสุดเสียง เสียงดังสะท้อนจนหน้าต่างสั่นระรัว แต่โลกภายนอกกลับเงียบสนิท ไม่มีใครได้ยิน มีเพียงเสียงสะท้อนของตัวเองกลับมา เธอวิ่งไปที่ประตูห้อง แต่บานประตูปิดตาย มือเธอกระแทกแรงจนเลือดซึม ประตูยังคงนิ่งเหมือนหิน แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากข้างหลัง เสียงชัดเจนหนักแน่น เจ้าจะอยู่กับสมบัตินี้ หรือเจ้าจะเลือกสละมันเพื่อไถ่บาป เธอหันกลับไป ร่างแม่สามียืนอยู่กลางกองทอง รอบตัวเต็มไปด้วยประกายสว่าง ดวงตาของหญิงชราส่องแสงเหมือนเปลวไฟ ลูกสะใภ้สั่นเทิม น้ำตาไหลอาบแก้ม หัวใจเธอเต็มไปด้วยความสับสน ความโลภความกลัวและความผิด เธอยกมือทาบอก พยายามเอ่ยคำตอบ แต่เสียงในลำคอเหมือนถูกกดไว้ด้วยมือที่มองไม่เห็น เธอพยายามกลั้นหายใจ เสียงเต้นของหัวใจดังรัวราวกับกลองในอก ดวงตาสั่นไหวมองไปที่กองทองที่ส่องแสงเจิดจ้า ทุกเหรียญทุกแท่งทองดูเย้ายวนและน่าหลงไหล แต่ในเงาสะท้อนของทองนั้น เธอไม่เห็นความสุข กลับเห็นภาพแม่สามีที่นั่งอยู่บนพื้นดินในวันนั้น วันที่ถูกเธอผลักไสออกจากบ้าน ภาพหญิงชราหอบหิ้วเพียงเสื่อผืนหมอนใบ เดินหายไปในความมืดโดยไม่มีที่พึ่ง น้ำตาลูกสะใภ้ไหลพราก หัวใจเธอหนักอึ้งราวกับหินทับ ความรู้สึกผิดกัดกินจนแทบจะล้มลงกับพื้น เสียงแม่สามีดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงดุดัน แต่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า สมบัติทั้งหมดนี้ข้าเฝ้าเก็บสะสมมาทั้งชีวิต แต่สิ่งที่ข้าต้องการไม่เคยใช่ทอง สิ่งที่ข้าต้องการมีเพียงบ้าน และความอบอุ่นจากลูกหลาน ลูกสะใภ้สะอื้น เสียงร้องดังสะท้อนทั่วห้อง มือสั่นๆยื่นไปแตะหีบ ความเย็นแผ่ซ่านจากปลายนิ้วขึ้นมาถึงหัวใจ ถ้าเช่นนั้นเธอเอ่ยเสียงขาดห่วง ข้าจะไม่เอามันข้าจะสละมันทั้งหมด ขอเพียงท่านให้อภัย ทันใดนั้น หีบทั้งใบสั่นสะเทือนแรง เสียงเหรียญทองกระแทกกันดังลั่น เหมือนคลื่นทะเลซัดเข้ากระแทกฝั่งไม่หยุด เงาร่างของแม่สามีสว่างวาบ ดวงตาของท่านเปล่งประกายอ่อนโยน รอยยิ้มผุดขึ้นบนใบหน้าที่เคยเต็มไปด้วยความเศร้า ลูกสะใภ้ก้มลงกราบ น้ำตาเปียกชุ่มพื้นไม้ แต่ทันใดนั้นเอง แสงที่สว่างไสวกลับพลันดับลง บรรยากาศมืดสนิทอีกครั้ง เธอเงยหน้าขึ้น ร่างแม่สามีหายไป หีบที่อยู่ตรงหน้าปิดสนิทเหมือนไม่เคยถูกเปิด กลิ่นน้ำอบจางหาย เหลือเพียงความเงียบงันที่หนาทึบ เธอเอื้อมมือไปแตะฝากล่อง มันไม่ขยับอีกต่อไป เหมือนถูกผนึกปิดตายด้วยพลังที่ไม่อาจเข้าใจ เธอลุกขึ้นยืนช้าๆ หัวใจยังเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา ในความมืดของห้อง มีเพียงเสียงลมหายใจของเธอเองที่ดังสะท้อน แต่ก่อนที่เธอจะเดินออกจากห้อง เสียงแผ่วเบาก็ดังขึ้นที่ปลายหู การให้อภัยไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้าเพียงผู้เดียว แต่ขึ้นอยู่กับเจ้าว่าจะให้อภัยตัวเองได้หรือไม่ ลูกสะใภ้ชะงัก หัวใจเธอแทบร่วงลงไปที่พื้น ประโยคนั้นสะท้อนซ้ำในหัว แรงกว่าเสียงใดที่เคยได้ยิน เธอก้าวออกจากห้อง บ้านทั้งหลังเงียบกริบ แต่ทุกย่างก้าวกลับเหมือนถูกใครบางคนมองตาม สายตาที่มองไม่เห็นแต่กดทับจนตัวสั่น เธอกลับมานั่งในห้องนั่งเล่น จ้องมองไปยังผนังที่แม่สามีเคยชอบพิงนั่ง ความทรงจำไหลบ่าเข้ามาอีกครั้ง เสียงหัวเราะ เสียงไอเบาๆเสียงขอข้าวแกงจานเล็กๆ หัวใจเธอร้าวเหมือนถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงๆ สมบัติที่เคยดูยิ่งใหญ่กลับกลายเป็นเศษเถ้าธุลีในสายตา แต่ความรู้สึกผิดนั้นยิ่งใหญ่กว่า ใหญ่จนแทบกลืนเธอทั้งคน เช้าวันรุ่งขึ้น แสงอาทิตย์ลอดผ่านหน้าต่างไม้ ส่องกระทบพื้นบ้านเก่าแก่ ลูกสะใภ้ลืมตาตื่นด้วยหัวใจที่ยังหนักอึ้ง ร่างกายเธออ่อนแรงเหมือนไม่ได้นอนมาทั้งคืน แต่ความจริงคือเธอหลับไปเพียงครู่ เต็มไปด้วยฝันร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฝันถึงแม่สามีที่เดินออกจากบ้านไปในความมืด ฝันถึงเสียงร้องไห้ที่ตามหลอกหลอน เธอลุกขึ้นช้าๆ ก้าวไปที่ห้องเก็บของอีกครั้ง มือสั่นเมื่อเอื้อมไปเปิดประตู แต่สิ่งที่เห็นทำให้เธอแทบทรุด ห้องที่เมื่อคืนเต็มไปด้วยหีบสมบัติ กลับว่างเปล่า ไม่มีหีบไม่มีเหรียญทอง ไม่มีแม้แต่กล่องไม้สีดำ พื้นไม้เรียบเกลี้ยง ราวกับไม่มีอะไรเคยถูกวางอยู่ตรงนั้น เธอยืนอึ้งหัวใจเต้นแรง ไม่รู้ว่าสิ่งที่พบเมื่อคืนเป็นความจริง หรือเป็นเพียงภาพลวงตาที่แม่สามีทิ้งไว้ เธอก้าวถอยหลัง มือกุมอกแน่นเพื่อไม่ให้หัวใจเต้นจนขาด เสียงหนึ่งดังขึ้นในหูอีกครั้ง เสียงเดียวกับเมื่อคืน เจ้าจะไม่มีทางลืมจนกว่าจะไถ่บาปด้วยหัวใจ เธอสะดุ้งรีบวิ่งออกจากห้อง เหงื่อท่วมตัวแม้อากาศเย็น เมื่อมาถึงห้องนั่งเล่น เธอนั่งลงที่เก้าอี้ตัวเก่า ตรงที่แม่สามีเคยชอบนั่ง เธอเอามือแตะพนักเก้าอี้ ความรู้สึกเย็นแล่นเข้าสู่ฝ่ามือ เหมือนยังมีร่องรอยการนั่งของใครบางคน น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ตลอดทั้งวัน เธอเดินไปทั่วบ้าน ทุกมุมทุกห้อง เต็มไปด้วยภาพความทรงจำที่เธอเคยละเลย ในครัว เธอเห็นหม้อเก่าที่แม่สามีเคยต้มแกง กลิ่นพริกแกงเหมือนยังติดอยู่ ในห้องนอนเล็ก เธอเห็นเสื้อผ้าเก่าที่พับไว้เรียบร้อย เหมือนคนที่จากไปยังไม่เคยหายไปจริงๆ หัวใจเธอแทบแตกสลาย คำสาปที่แม่สามีพูดไว้ไม่ใช่เพียงตำนาน แต่มันคือเงื่อนไขของความรู้สึกผิดที่กัดกินเธอทุกลมหายใจ คืนนั้น เธอจุดธูปหน้ารูปถ่ายเก่า รูปที่แม่สามีถ่ายเมื่อยังสาว แววตาอ่อนโยนยิ้มละไม ตรงกันข้ามกับสายตาที่เธอเห็นในเงามืดเมื่อคืน เธอคุกเข่าลง น้ำตาเปื้อนแก้มจนเปียกชุ่ม เสียงสั่นเครือหลุดจากลำคอ ถ้าท่านยังได้ยิน โปรดรับคำขอโทษจากลูกสะใภ้คนนี้ โปรดให้อภัยข้าจะทำทุกอย่างเพื่อไถ่บาป แม้ต้องใช้เวลาทั้งชีวิต ลมเย็นพัดผ่านบ้าน เปลวเทียนที่วางอยู่สั่นไหว แต่ไม่ดับ เหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างๆ ฟังทุกคำที่เธอกล่าว หลังจากคืนนั้น ชีวิตของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกวันเต็มไปด้วยเสียงสะท้อนในใจ ทุกคืนเต็มไปด้วยเงาร่างที่เธอไม่อาจละสายตา เธอเริ่มออกเดินทาง ไปยังวัดไปยังสถานสงเคราะห์ ไปยังสถานที่ที่แม่สามีเคยพูดถึง เธอบริจาคสิ่งของช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก หวังว่าแต่ละการกระทำจะกลายเป็นการชำระล้างหัวใจที่เต็มไปด้วยบาปเก่า แต่ยิ่งเธอทำมากเท่าไหร่ ความฝันร้ายก็ยิ่งชัดเจน ในฝันนั้นแม่สามีไม่ได้ร้องไห้อีกต่อไป กลับยืนมองเธอเงียบๆ ด้วยสายตาที่คมกริบรอการพิสูจน์ ทุกครั้งที่ตื่น เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกทดสอบ สมบัติหายไปแล้ว แต่คำสาปยังคงอยู่ ทุกค่ำคืนหลังจากนั้น เธอไม่เคยได้นอนหลับสนิทอีกเลย ความฝันร้ายกลายเป็นเพื่อนร่วมเตียง ความเงียบงันในบ้านเก่ากลายเป็นเสียงกรีดร้องในหัว ในฝัน เธอเห็นแม่สามียืนอยู่ปลายเตียง ไม่เคยพูดไม่เคยขยับ เพียงจ้องมองด้วยสายตาที่นิ่งลึก เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่ต้องเอ่ยออกมา ทุกครั้งที่เธอสะดุ้งตื่น อากาศรอบตัวหนาวเย็นจนลมหายใจกลายเป็นควัน และทุกครั้ง บนพื้นไม้ข้างเตียงจะมีรอยเท้าเปียกน้ำปรากฏอยู่ รอยเท้าที่เล็กและเบา เหมือนรอยเท้าของหญิงชราที่เดินมาเงียบๆ เธอเริ่มไม่รู้ว่าอะไรคือความจริง อะไรคือฝัน ความรู้สึกผิดกัดกินจนแทบคลั่ง แต่ในใจลึกๆ เธอเชื่อว่านี่ไม่ใช่เพียงภาพหลอน นี่คือคำสาปที่ยังคงตามมา กลางวัน เธอพยายามทำบุญบริจาคสิ่งของ จุดธูปบอกกล่าวต่อหน้ารูปถ่ายแม่สามีทุกครั้ง แต่ยิ่งทำมากเท่าไหร่ เธอกลับยิ่งเห็นเงาร่างนั้นบ่อยขึ้น ไม่ใช่แค่ในความฝัน แต่ในกระจกเงา ในเงามืดตามมุมบ้าน และในแสงสะท้อนของน้ำตา วันหนึ่ง ขณะเธอกำลังซักผ้าอยู่ริมบ่อน้ำเก่า เสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหู เสียงชัดเจนเกินกว่าจะคิดไปเอง เจ้าจะหนีไปถึงเมื่อไหร่ เจ้าคิดว่าแค่ทำบุญแล้วจะลบความผิดได้หรือ เธอสะดุ้งมือสั่น ผ้าที่ถืออยู่ร่วงลงน้ำ บ่อน้ำที่เคยเงียบสงบกลับสั่นสะท้าน คลื่นกระเพื่อมขึ้นเองโดยไม่มีลม เธอเงยหน้ามอง ในน้ำสะท้อนใบหน้าเธอเอง แต่รอยยิ้มกลับไม่ใช่ของเธอ เป็นรอยยิ้มเหี่ยวย่นของแม่สามี เย็นชาและน่าหวาดกลัว ลูกสะใภ้กรีดร้อง ถอยหลังจนสะดุดล้ม หัวใจเต้นแรงเหมือนจะแตก ในวินาทีนั้นเธอเริ่มเข้าใจว่า นี่ไม่ใช่เพียงการไถ่บาปด้วยการทำดี แต่มันคือการเผชิญหน้ากับบาปในใจของเธอเอง คืนนั้น เธอนั่งอยู่หน้ารูปถ่ายแม่สามีทั้งคืน สายตาไม่ละไปไหน เทียนเล่มเล็กส่องสว่าง เธอพูดซ้ำๆเหมือนบทสวด โปรดให้อภัยข้าจะยอมทุกสิ่งเพื่อไถ่บาป ทันใดนั้น เปลวเทียนดับวูบ ลมแรงพัดเข้ามาเหมือนพายุ เสียงฝีเท้าเดินวนรอบห้องดังขึ้น เธอหันซ้ายหันขวาแต่ไม่เห็นใคร เงามืดกลับหนาขึ้นจนแทบมองอะไรไม่ออก แล้วเสียงก็มาอีกครั้ง เสียงแม่สามีดังชัดเจนกว่าครั้งไหนๆ หากเจ้าต้องการการให้อภัย เจ้าต้องคืนทุกสิ่งที่เจ้าพรากไป ไม่ใช่เพียงสมบัติ แต่รวมถึงศักดิ์ศรีของความเป็นคน และความรักที่ข้าไม่เคยได้รับ คำพูดนั้นกรีดลึกเข้าไปในใจ ลูกสะใภ้ทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลพราก ความทรงจำเก่าหวนกลับมาอย่างไม่หยุดยั้ง ทุกคำพูดร้ายทุกการกระทำหยาบคาย ทุกสายตาเย็นชาที่เธอเคยมอบให้แม่สามี หัวใจเธอปวดร้าวราวถูกฉีก ร่างกายสั่นสะท้านไม่หยุด ในความมืดรอบห้อง ร่างเงาของแม่สามีค่อยๆปรากฏ ใบหน้าเศร้าแต่สายตาคม เหมือนกำลังตัดสิน เจ้าเลือกได้เพียงสองทาง เสียงนั้นดังชัดในหัวเธอ ยึดติดอยู่กับคำสาป หรือสละทุกสิ่งเพื่อปลดปล่อยทั้งเจ้าและข้า เธอเงยหน้าขึ้น มือสั่นจับอก สายตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและสับสน เสียงหัวใจดังไม่หยุด ทุกอย่างในห้องสั่นไหวเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลง ค่ำคืนนั้นบ้านทั้งหลังก้องสะท้อนด้วยเสียงลม ลูกสะใภ้นั่งนิ่งน้ำตาอาบแก้ม หัวใจเธอเต้นแรงแต่ในดวงตาเริ่มปรากฏแววแน่วแน่ เธอหันไปมองรูปถ่ายแม่สามี รอยยิ้มอ่อนโยนในภาพเหมือนกำลังเฝ้ามอง เธอค่อยๆเอ่ยเสียงสั่นแต่มั่นคง ข้าไม่ต้องการสมบัติอีกแล้ว ข้าไม่ต้องการคำลวงเพื่อกลบเกลื่อนใจ หากการปลดปล่อยคือการสละทุกสิ่ง ข้ายอม เพื่อให้ท่านได้พักและเพื่อให้หัวใจข้าหมดบาป เมื่อสิ้นเสียง ลมแรงพัดวูบเปลวไฟเทียนลุกสว่างวาบขึ้น ร่างเงาของแม่สามีที่ยืนอยู่ค่อยๆจางหาย เหลือเพียงกลิ่นหอมของน้ำอบไทยอวนอยู่เบาบาง ความเงียบเข้ามาแทนที่ แต่ไม่ใช่ความเงียบอึดอัดเหมือนก่อน เป็นความเงียบสงบ เหมือนบ้านทั้งหลังได้ปล่อยลมหายใจที่อัดแน่นออกมา ลูกสะใภ้ทรุดตัวลงก้มกราบ น้ำตายังคงไหลแต่หัวใจกลับเบากว่าที่เคยเป็น เธอรู้ว่าสมบัติได้หายไปแล้ว แต่สิ่งที่เหลืออยู่คือการให้อภัย ไม่ใช่แค่จากแม่สามี แต่คือการให้อภัยตัวเอง รุ่งเช้าแสงแดดอบอุ่นสาดเข้ามาในบ้าน เธอยืนมองต้นไม้ที่แม่สามีเคยปลูก ใบไม้ไหวเบาๆราวกับใครบางคนกำลังยิ้มให้ จากวันนั้น เธอไม่เคยเห็นเงาร่างหลอนอีก ไม่มีเสียงกระซิบไม่มีรอยเท้าเปียก เหลือเพียงความทรงจำและบทเรียนที่ฝังลึก สมบัติมหาศาลอาจหายไป แต่สิ่งล้ำค่าที่สุดคือความสงบในใจ และคำสัญญาที่เธอให้ไว้กับตัวเอง ว่าจะใช้ชีวิตที่เหลือด้วยความสำนึก และส่งต่อความรักแทนการผลักไส